ดาวเสาร์นะคะโคจรวิปริตถอยหลังนะคะ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้โดยดาวเสาร์จะถอยไปอยู่ร่วมกับราหูนะคะสำหรับชาวกันเมื่อดาวเสาร์นะคะย้ายแบบไม่ปกติแบบนี้จะส่งผลอย่างไรกับชาวกันไปอัปเดตกันได้หากสนใจนะคะเนื้อหาการตีความดวงดาวตามหลักการโหราศาสตร์ไทยฝากกดติดตามติดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวกันนะคะที่ผ่านมาก็ย้ายมาเดือนพฤษภาคมเข้าสู่การเล็งลัคนานะคะเรียกว่าชาวกันก็จะโดนดาวเสาร์เล็งลัคนานะจน ยี่สิบสาม สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะดาวเสาร์ก็ถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนอริไปอยู่ร่วมกับราหูคู่มิตรนะคะโดยดาวเสาร์ก็ถือว่าเป็นการโคจรย้ายแบบไม่ปกตินะก็คือถอยหลังแล้วก็ย้ายภพเรือนนะคะสำหรับชาวกันในข้อที่หนึ่งนะคะจากเดิมนะคะที่ดาวเสาร์เล็งลัคนานะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความหมายดวงแตกนะคะก็คือเรื่องความเครียดความทุกข์นะที่ผ่านมาชาวกันอาจจะมีเรื่องเหนื่อยๆเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาระแบกรับนะคะเรื่องสุขภาพนะเรียกว่ามันจะมีเหตุให้ทุกข์ให้เครียดอยู่บ่อยๆนะคะเมื่อดาวเสาร์นะคะหลบไปนะถือว่าไปเข้าสู่ภพเรือนอรินะคะสภาวะดวงแตกมันก็ดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความทุกข์ความเครียดก็ถูกจัดการจัดแจงผ่านพ้นไปนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องคู่แข่งเรื่องศัตรูนะคะหากที่ผ่านมามีคู่แข่งคนไม่ชอบหน้าหรือต้องไปร่วมสังคมกับคนที่เรารู้สึกไม่ค่อยโอเคนะคะช่วงนี้ก็เป็นได้ที่เรื่องราวเหล่านี้จะถูกพักยกนะก็คือมีเหตุอยู่ห่างไกลนะคะหรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงทำให้เราอยู่ห่างไกลกลุ่มคนเหล่านี้มากขึ้นนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเรื่องการคบหาด้วยนะที่ผ่านมาเล็งลัคนานะคะส่งผลการคบหาก็จะไม่ค่อยลงตัวนะคะเครียดเครียดได้หรือว่าเรื่องคู่ครองก็จะมีสภาวะเปราะบางนะคะสำหรับเมื่อดาวเสาร์หลบไปนะก็ทำให้สภาวะครัวเรือนการคบหาดีขึ้นนะคะอย่างไรก็ตามปัญหาก็อาจจะไม่ได้หายไปนะแต่เรียกว่าเป็นการพักยกนะคะมีเหตุหรือภารกิจอื่นๆแยกย้ายไปทำนะทำให้การคบหาการตัดสินใจนะคะก็ยืดเยื้อไปอีกนะเรียกว่าหากจะตัดสินใจอะไรสำคัญเชิงสถานะอาจจะมีลักษณะการทบทวนคิดใหม่นะหรือความสัมพันธ์ก็จะไม่แตกหักร้าวฉานเหมือนเดิมนะคะบ่งบอกถึงเรื่องของการก่อเกิดคู่กรณีนะที่ผ่านมาชาวกันนะคะก็มักจะเจอลูกค้าคู่สัญญาเหนื่อยๆแปลกๆได้หรือบางท่านก็ก่อเกิดความไม่ลงตัวเชิงสัญญาเอกสารนะคะในช่วงนี้เมื่อดาวเสาร์เขาถอยไปก็ทำให้ชาวกันเกิดความพลิกล็อกพลิกผันนะคะบางอย่างก็กลับไปทบทวนแยกย้ายหรือเรื่องราวต่างๆมีแนวโน้มหันกลับมาพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดาวเหนื่อยๆเครียดๆของชาวกันถอยหลังไปนะคะนอกจากนี้นะคะในความหมายเชิงความทุกข์ความเครียดนะที่ผ่านมามันก็จะมีเหตุให้เราตึงเครียดง่ายนะคะเนื่องจากดาวเสาร์เขาก็มีอิทธิพลนะเพราะว่าเขาเล็งลัคนาชาวกันนะคะเครียดง่ายนะคะมีเรื่องวิตกกังวลอยู่บ่อยๆบางทีมันก็เป็นเรื่องความคิดของเรานะคะหรือบางทีมันก็เป็นเรื่องโรคภัยไข้เจ็บการก่อเกิดความตึงเครียดจากอาการต่างๆนะช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่สภาวะควบคุมได้ง่ายขึ้นนะคะมีเหตุทุเลาเบาบางหรือเราไปใส่ใจฝักใฝ่เรื่องอื่นนะเนื่องจากช่วงนี้ดาวเสาร์จะโคจรย้ายไปเข้าสู่ภพเรือนอริร่วมกับราหูนะคะการก่อเกิดคู่มิตรในภพเรือนอรินะคะส่งผลในข้อที่สองนะเรียกว่าชีวิตก็จะไป โฟกัสเรื่องภาระแทน ดาวเสาร์นะคะ จริงๆแล้วเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็คือเรื่องภาระการมีภาระส่งเสียผูกพันเลี้ยงดูต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานบริวารก็ได้ หรือบางทีก็เป็นเรื่องสัตว์เลี้ยงเป็นเรื่องสิ่งที่เราชอบหรือเราเป็นห่วงก็ได้นะเรียกว่ามันเป็นได้ทั้งกิจกรรมหรือคนหรือสัตว์ก็ได้หมดนะคะดังนั้นชาวกันก็จะมีดาวเสาร์เนี่ยนะคะย้ายไปอยู่ร่วมกับราหูถือเป็นคู่มิตรนะถือว่าชาวกันก็จะมีภารกิจในเชิงต้องส่งเสียเลี้ยงดูอยู่นะคะบางท่านก็เป็นการดูแลบุตรหลานหรือเป็นช่วงที่ลูกหลานยังเล็กทำให้ต้องทุ่มเทใส่ใจนะคะเป็นจังหวะที่ก่อเกิดดาวคู่มิตรใหญ่จึงเกิดจุดเปลี่ยนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานได้บางท่านก็ลูกหลานกำลังโตกำลังกินกำลังใช้นะคะทำให้ชาวกันจะมีภาระดูแลเรื่องนี้เป็นหลักนะเรื่องรายจ่ายก็จะมาพร้อมกันนะคะในขณะเดียวกันอาจหมายถึงการลงทุนก็ได้ชาวกันบางท่านก็จะช่วงนี้นะคะหมกมุ่นฝักใฝ่กับเรื่องการพยายามทำบางสิ่งให้มันงอกงามนะหรือว่ามีเหตุเรื่องการลงทุนต่อยอดนะคะนอกจากนี้เขาอยู่ในภพอรินะชาวกันต้องระวังนะคะก็คือเรื่องการลงทุนระยะสั้นนะคะเรื่องเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคต่างๆก็เอาตามสมควรเพราะว่าไปทุ่มเทมากมันก็อาจจะพลิกล็อกได้นะคะเนื่องจากดาวไปอยู่ในภพเรือนอริดังนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องหนี้สินนะคะเรื่องเงินเรื่องลงทุนเรื่องการริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะซึ่งเราจะต้องใช้วิจารณญาณความพอเหมาะพอดีกับงบประมาณเพราะคิดใหญ่คิดเยอะเกินไปบางทีจะกลายเป็นภาระนะคะเพราะว่าดาวในภพอริเป็นคู่มิตรใหญ่นะคะดังนั้นเราจะทายดีอย่างเดียวไม่ได้นะความเป็นอริก็คืออุปสรรคหนี้สินภาระนะซึ่งก็มาพร้อมกับเรื่องราวต่างๆที่ชาวกันต้องแบกรับนะคะใครที่ทำงานนะคะเกี่ยวข้องกับการเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะคะถือว่าต้องระแวดระวังเพราะบางทีก็จะมีเรื่องใช้จ่ายเงินหรือเสียหายจากสิ่งที่คาดไม่ถึงบางท่านนะคะเป็นปัญหาเชิงบริวารได้เนื่องจากปุตตะมันก็คือคนที่เรามีภาระได้ก็หมายถึงบริวารนะคะทำงานใช้คนต่างวัยหรือเป็นช่วงที่แก้ปัญหาบริวารบ่อยๆนะคะใช้งานได้ไม่เต็มที่ในช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมไปนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะก็เป็นดาวคู่มิตรนะถือว่าในส่วนหนึ่งนะคะส่งผลดีกับงานการประเภทอดหลับอดนอนนะคะบางท่านหาเงินได้มากนะหรือได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะจากงานกลางคืนงานกะดึกงานพิเศษนะคะหรืออะไรที่เป็นเชิงทำงานส่วนทางส่วนเวลาชาวบ้านนะคะบางท่านนะคะมีกิจกรรมตื่นดึกๆบ่อยนะเนื่องจากเลี้ยงเด็กนะคะหรือว่าอยู่ในช่วงลูกหลานกำลังเติบโตนะคะหรือเป็นภารกิจประคบประงมทำงานดึกๆแล้วมันดีกว่ากลางวันลักษณะนี้ได้นะเรียกว่าข้อดีก็มีนะคะบางท่านนะคะมีเหตุปรับตัวเนื่องจากเดินทางไกลต้องย้ายถิ่นฐานต่างๆที่มีการเกี่ยวข้องกับเวลาต่างไทม์โซนต่างรูปแบบกับประเทศเรานะทำให้ต้องปรับตัวสูงในช่วงนี้ได้เช่นกันนะคะอย่างไรก็ตามนะเรื่องราวเชิงสุขภาพนะคะก็ถือว่า ยังต้องดูแลใส่ใจอยู่เนื่องจากดาวในภพอรินะคะก็เป็นราหูที่ยังคงเป็นเกษตรนะก็คือเรื่องนอนไม่ค่อยหลับนะคะ โรคภัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลมนะคะอะไรที่มาไวไปไวนะรวมทั้งอาจจะส่งผลให้ชาวกันนะคะมีเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บประเภทวนเวียนก็ได้เนื่องจากดาวเสาร์ก็ถอยหลังถือเป็นความผิดปกตินะบางทีก็เป็นโรคภัยที่ต้องดูแลต่อเนื่องเอาใจใส่นะคะมีชีวิตการปรับตัวให้เข้ากับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะรวมไปถึงเรื่องกระดูกเส้นเอ็นฟันนะคะที่เป็นช่วงดูแลรักษาฟื้นฟูนะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวกันนะคะก็ถือว่าปัญหาทางสุขภาพก็มีอยู่บ้างแต่ก็จะดีขึ้นในเชิงการควบคุมได้นะคะเป็นช่วงที่ชาวกันนะคะถือว่าเรื่องความรู้สึกอารมณ์นะอย่าไปรักใครมากเกินไปเอาแต่พอดีเพราะว่าถ้ารักมากก็จะเปลืองมากนะช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นการคบหาใหม่ๆนะคะไปเจอเจอความรักต่างวัยหรือไป เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับใครอาจจะมาพร้อมกับภาระส่งเสียเลี้ยงดูได้นะหรือเป็นช่วงที่ไปรักชอบกิจกรรมนะงานอดิเรกของสะสมก็จะล้ำลึกเป็นพิเศษนะเรียกว่าจะใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องความชอบความสนใจที่มากเยอะได้นะคะชีวิตนะคะถือว่าต้องระวังเรื่องราวที่ซ่อนเร้นนะเนื่องจากดาวคู่นี้จะอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะชีวิตนะคะระวังไปเกี่ยวข้องกับความลับนะคะสิ่งไม่เปิดเผยเรื่องเทาๆบางทีเป็นเรื่องของคนอื่นคนใกล้ตัวแล้วเราไปรับรู้หรือเกี่ยวข้องนะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเพราะมันเป็นดาบสองคมสำหรับชาวกันนะเพราะว่าดาวคู่มิตรใหญ่ก็ไปอยู่ในภพเรือนอรินะคะนอกจากนี้นะคะคำว่าปุตตะของดาวเสาร์นะคะหมายถึงไอเดียความคิดได้นะชาวกันที่ทำงานในเชิงสร้างสรรค์ออกแบบนะคะต้องคิดอ่านอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดก็อาจจะมีสภาวะคิดอ่านไม่ค่อยออกนะคะหรือว่าหมดแรงบันดาลใจเรื่องของการคิดอ่านเรื่องซ้ำๆเดิมๆไม่ค่อยแปลกใหม่เกิดขึ้นนะคะดังนั้นเป็นช่วงที่เรื่องของการแสวงหามุมมองใหม่ๆนะคะหรือจะออกเดินทางเพื่อ พักผ่อนหย่อนใจบ้างนะคะไปเปลี่ยนโลกทัศน์ก่อเกิดมุมมองแนวคิดใหม่ทำให้เรื่องไอเดียความคิดมันก็จะบรรเจิดกว้างขวางขึ้นนะเรียกว่าราหูที่อยู่ในภพเรือนอริเป็นเกษตรนะคะก็เรื่องการพลิกแพลงดัดแปลงนะคะรวมทั้งเป็นความหมายเชิงการเดินทางได้ชาวกันก็อาจจะต้องปรับตัวนะคะหาอะไรใหม่ๆรวมทั้งทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจในการคิดอ่านที่เพิ่มเติมจากเดิมนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะก็จะโคจรวิปริตช่วง ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง สิบสาม กุมภาพันธ์ ปี หกเก้า นะคะหลังจากนั้นก็จะโคจรเดินหน้าเข้าสู่การเล็งลัคนาชาวกันอีกครั้งหนึ่งนะเรียกว่าจะกลับมาทำหน้าที่ในเชิงดวงแตกในปีหน้านะคะดังนั้นปัญหาต่างๆในช่วงนี้อาจจะเหมือนการถูกพักยกไปในบางเรื่องนะคะแล้วก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเนื่องจากเขาก็ไปพักยกกันอยู่ในภพอรินะคะก็ขอให้ชาวกันนะคะได้เข้าสู่จุดผ่อนคลายบางเรื่องนะคะในขณะที่สติและการใช้ชีวิตก็ยังคงต้องระมัดระวังนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกันนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ